สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอยวอลเลย์แน่นอนนะครับว่าตอนนี้อีกลีกหนึ่งที่กำลังแข่งขันกัน ก็คือทีมของเจเจนุศราต้อมคำนั่นเองครับ ที่เจเจได้ไปโลดเล่นลีกอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ 2 แล้วครับสำหรับการไปโลดเล่นลีกอเมริกา ถึงแม้ว่าจะคนละรายการกัน ชื่อรายการไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นลีกอเมริกาครั้งที่ 2 ของเจเจครับ แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับสำหรับเจเจนุศราคนนี้ ฝีไม้ลายมือยังคงสุดปังจริงๆ โชว์ฟอร์มในลีกอเมริกาครั้งนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ แล้วล่าสุดก็มีความปังของเจเจนุศราต้อมคำที่ต้องบอกเลยว่า เจเจนุศราสามารถสร้างสถิติได้อย่างสุดปัง จนสามารถคว้าผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ในลีกอเมริกาล่าสุดวีคล่าสุดมาครองได้สำเร็จครับ ปังมากๆเลย ซึ่งทางเพจหลักของลีกอเมริกาก็ได้มีการทำภาพทำโปสเตอร์ลงเลยครับสำหรับผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำวีคนี้เจเจนุศราต้อมคำครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเข้าไปดูที่คอมเมนต์สนั่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆในทีม หรือว่าจะเป็นแฟนๆชาวต่างชาติก็เข้ามาคอมเมนต์เลยครับ ว่าเจเจนุศราต้อมคำฝีไม้ลายมือนั้นสุดยอดจริงๆครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับ ที่นำมาฝากแฟนๆวอลเลย์บอลสาวไทยของเรากัน แม้ว่าเจเจจะเลิกเล่นทีมชาติไปแล้ว แต่ฝีไม้ลายมือนั้นยังคงเป็นที่ยอมรับของแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกจริงๆครับ